สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองของครูออยทุกคนนะคะเนื้อหาวิดีโอตรงนี้นะคะก็คืออธิบายเพิ่มเติมความรู้นะคะในเล่มภาษาพาทีบทที่หนึ่งน้ำใสนะคะเดี๋ยวก่อนอื่นที่เราจะมาเรียนรู้เรามารู้จักขอบเขตของวิดีโอนี้กันก่อนนะคะ สำหรับขอบเขตวิดีโอตรงนี้นะคะเราก็จะเรียนในส่วนของหลักภาษาแล้วก็การฝึกเสริมทักษะการอ่านนั่นเองนะคะ ในข้อที่หนึ่งนะคะเราจะเรียนเกี่ยวกับคำคล้องจองอ่าคำคล้องจองคืออะไรเดี๋ยววันนี้เราจะได้มาเรียนรู้กันนะคะ ข้อสองนะคะเราจะมาเรียนอ่านผันวรรณยุกต์อักษรสามหมู่ข้อสามเราจะมาเรียนฝึกอ่านคำฝึกอ่านประโยคและข้อสี่เราจะมาอ่านคล่องร้องเล่นจะมาดูกันนะคะว่าบทที่หนึ่งเนี่ยชื่อบทอ่านคล่องร้องเล่นจะเป็นอ่านคล่องร้องเล่นเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวเราจะมาอ่านและสังเกตพยัญชนะต้นกันนะคะซึ่งจะเป็นคำที่เรียกว่าคำคล้องจองคำคล้องจองคือคืออะไรเอ่ยอ่านเด็กที่อยู่ทางบ้านสามารถตอบได้นะคะเมื่ออยู่หน้าจอวิดีโอคำคล้องจองก็คือ คำสองคำนะคะที่คล้องจองกันอ่าเรามาดูตัวอย่างเช่นไก่ดำจำดีคล้องจองกันได้อย่างไร คำแรกพยางค์ที่สองนะคะพยางค์สุดท้ายนะคะจะต้องไปสัมผัสหรือใช้สระตัวเดียวกันกับ คำแรกของคำที่สองหรือว่าพยางค์แรกของตัวที่สองนั่นก็คือคำว่าดำและคำว่าจำนั่นเองคำว่าดำและคำว่าจำมีอะไรเหมือนกันเอ่ยพยัญชนะคนละตัวแต่สระตัวเดียวกันนั่นเองอ่าต่อไปเดี๋ยวเราไปดูคำว่าจำดีปีจออ่ามีอะไรเหมือนกัน ที่อยู่คู่กันเลยก็คือสระอีนั่นเองต่อมาปีจอกอบัว จอกับกอเป็นสระอเหมือนกันนั่นเองต่อมากอบัวตัวโต คำว่าบัวและตัวเหมือนกันตรงที่สระอัวนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันที่บรรทัดที่สองนะคะ ของเขาเสาผุอ่าเขากับเสาใช้สระเอาเหมือนกันดังนั้นเป็นคำคล้องจองกันได้ เสาผุสุขาหาถุงหุงข้าวอ่าเรามาดูคำว่าหาถุงและหุงข้าว จากนี้มีอะไรเหมือนกันอ่าถุงกับหุงมีอะไรเหมือนกัน ถุงกับหุงคือมีสระอุเหมือนกันและมีตัวสะกดที่สะกดด้วยงองูเหมือนกันนั่นเองดังนั้นการที่จะคล้องจองกันได้นั้นจะต้อง สระเหมือนกันและตัวสะกดเหมือนกันนั่นเองต่อมาเรามาดูคำว่าแม่น้ำคำพูดอ่าดูคำว่าน้ำและคำว่าคำนะคะ ใช้สระอำเหมือนกันคล้องจองกันไหมคะ คล้องจองแต่มีอะไรเกินมาวรรณยุกต์โทเกินมาในคำว่าน้ำแต่ในคำว่าคำพูดเนี่ยคำว่าคำ ไม่มีวรรณยุกต์เลยไม่มีวรรณยุกต์โทเอกอะไรไม่มีเลยดังนั้นจะเป็นคำคล้องจองกันได้ไหมเอ่ย สามารถเป็นได้นะคะ คือคำคล้องจอง เราจะดูสระตัวสะกดเท่านั้นนะคะ ในเรื่องของวรรณยุกต์ ไม่เป็นไรนะคะ จะไม่เกี่ยวข้องจากตรงนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ คำพูดรูดม่าน งานวัดอ่าคำว่าม่านและคำว่างาน คำว่าม่าน มีวรรณยุกต์เอก แต่คำว่างานไม่มีวรรณยุกต์อะไร แต่สามารถเป็นคำคล้องจองกันได้ เพราะเราดูแค่ สระและ ตัวสะกดเท่านั้น และคำสุดท้ายงานวัดนัดแนะนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันที่หน้าถัดไปนะคะ เราจะมาอ่านคำและสังเกตสระอ่าเหมือนเดิมเลยนะคะ มานะ ปะผุ จุใจ ไปเกาะ เงาะดี สีเทา เสาไฟ ไฟดำ คำขอ งอมือ ถือสา มาเถอะ เลอะเทอะ เฉอะแฉะ แคะหู ชูฝา ตายาย พายเรือ เสื่อสาก คาดเอว อ่า จากที่เราได้ดูตรงนี้ไปนั่นก็คือคำคล้องจองต่อไปจนถึงคำสุดท้ายตั้งแต่คำว่ามานะจนถึงคาดเอว อ่า เมื่อเราอ่านแล้วคำก็จะสามารถคล้องจองกันไปเรื่อยๆ นักเรียนสามารถเอาไปเล่นเกมกับเพื่อนๆได้นะคะ เช่นเกมคำคล้องจอง อ่า เราจะต่อไปจนถึง คำสุดท้ายไปเรื่อยๆอย่างนี้ได้นะคะ ต่อมานะคะเราจะมาอ่านคำและสังเกตตัวสะกด อ่า เดี๋ยวเรามาดูกัน คำแรกนะคะคำว่าเสียงดังทั้งสอง อ่า เราได้เรียนรู้ไปกันแล้วนะคะ ก็คือ สระเหมือนกันตัวสะกดเหมือนกัน ก็จะเป็นคำคล้องจองนั่นเอง วรรณยุกต์เกี่ยวไหมเอ่ย อ่า วรรณยุกต์ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องจากตรงนี้ จะมีเหมือนกันหรือไม่เหมือนกันก็ได้ ก็สามารถเป็นคำคล้องจองได้นั่นเอง เดี๋ยวคอยจะสอนอ่านนะคะ ให้เด็กๆที่อยู่ทางบ้านชี้ตามแล้วก็ออกเสียงไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ เสียงดัง ทั้งสอง ร้องห้าม ถามตอบ รอบดึก นึกถึง ดึงแขน แน่นเหนียว เลี้ยวซ้าย ย้ายของ มองกัน หันตาม สามเดือน เพื่อนช้าง หางแกว่ง แย่งชิง วิ่งแข่ง แสงแดด แปดศอก บอกกล่าว อ่า นี่ก็เป็น คำคล้องจอง แล้วก็ นักเรียนจะสังเกตเห็นตัวหนา ตัวหนาก็คือตัวสะกดนะคะ ในคำแรกและคำถัดไป ก็จะมีตัวสะกดที่เหมือนกันนั่นเอง ต่อมานะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับการอ่านผันวรรณยุกต์อักษรสามหมู่ ในอักษรชุดแรกนะคะ เรียกว่าอักษรกลางอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอักษรกลาง อักษรกลางนะคะ สามารถผันได้ทั้งหมด ห้าเสียงเลยนะคะ นักเรียน ห้าเสียงในที่นี้นักเรียนก็ดูตั้งแต่คำว่าไก่ ไก่ ใกล้ ไก่ ไก่อ่าจากนักเรียนสังเกตนะคะ ก็คือเสียงสามัญคำว่าไก่อ่าเสียงสามัญเมื่อเติมไม้เอกแล้วจะเป็นคำว่าไก่ เมื่อเติมไม้โทแล้วจะเป็นคำว่าใกล้ เมื่อเติมไม้ตรีจะเป็นคำว่าไกและเมื่อเติมไม้จัตวาจะเป็นคำว่าไก่อ่านักเรียนที่อยู่ทางบ้านฝึกผันวรรณยุกต์ตามครูออยได้เลยนะคะ ไก่ ไก่ ใกล้ ไก่ ไก่ จา จ่า จ้า จ้า จ๋า ดำ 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 บาง บาง บ้าง บ้าง บาง แตน แตน แต้น แต้น แตน นักเรียนจำไว้เลยนะคะว่าอักษรกลางสามารถผันวรรณยุกต์ได้ทั้งห้าเสียงเลยนะคะ ก็คือเสียงสามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี และเสียงจัตวานะคะ ในสระที่เป็นสระเสียงยาวนั่นเอง ต่อมานะคะ เราจะมาดูการผันวรรณยุกต์ในอักษรสูงและอักษรต่ำนะคะ ในอักษรสูงนักเรียนสังเกตเห็นอะไรคะ เห็นคำที่สามารถผันได้สามเสียง เออ เสียงแรกนะคะ ไม่มีวรรณยุกต์ แต่อ่าแต่อะไร ขอไอไข เป็นเสียงสามัญไหมเอ่ยแบบนี้ อ่าขอไอไข ไขเป็นเสียงจัตวา แต่ไม่เห็นมีไม้จัตวา อ่า เรามาสังเกตนะคะ ก็คืออักษรสูง เมื่อไม่มีวรรณยุกต์นะคะ ให้ผันเสียงเป็นเสียงจัตวา เมื่อเติมไม้เอก อ่า เป็นคำว่าไข่ ไข่ตัวนี้ก็เป็นเสียงเอกได้ตรงตัวเลยนะคะ ต่อมาคำที่สาม คำว่าไข่ อ่า เมื่อใส่โท ไม้โทนะคะ ก็คือออกเสียงหรือว่าผันเสียงได้ตรงตัว เดี๋ยวเราจะมาผันเสียงในอักษรสูงไปพร้อมๆกันนะคะ ไข ไข่ ไข้ ผา ผ่า ผ้า ถำ ถ่ำ ถ้ำ หาง ห่าง ห้าง แขน แข่น แค้น อ่า จากนี้นะคะ เราก็ให้จำว่าอักษรสูงเมื่ออยู่ เมื่อไม่มีวรรณยุกต์ อาจจะไม่ใช่เสียงสามัญนะคะ จะเป็นเสียงจัตวา เมื่อเติมไม้เอกจะเป็นเสียงเอก และเมื่อเติมวรรณยุกต์โทก็จะเป็นเสียงโท อ่า ต่อมาเรามาดูที่อักษรต่ำนะคะ เดี๋ยวครูอาจจะลองผันให้ฟังก่อน ไข่ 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 อ่า จะมีความแตกต่างจากอักษรกลางและอักษรสูงก็คือ คอไอไข่อ่าเสียงสามัญตรงตัวเมื่อไม่มีวรรณยุกต์เมื่อเราเติมวรรณยุกต์เอกเป็นคำว่าไข่อ่า เมื่อเราเติมวรรณยุกต์เอกในอักษรต่ำเสียงจะเป็นเสียงโทนั่นเองและเมื่อ เราเติมวรรณยุกต์โท เสียงจะเป็นคำว่าไข่อ่าเสียงเป็นอะไรเอ่ยเป็นเสียงของวรรณยุกต์ ตรีอ่า เดี๋ยวเรามาลองอ่านพร้อมๆกันนะคะ ไข่ไข่ไข่มาม่าม้า นำน่ำน้ำ ช้างช่างช้าง แคนแค้นแค้นอ่า ต่อไปเราจะมาเรียนเกี่ยวกับการฝึกอ่านคำกันนะคะ เราจะมาฝึกอ่านคำนะคะซึ่งคำที่ได้มาเนี่ยก็ มาจากภาษาพาทีบทที่หนึ่งเรื่องน้ำใสนั่นเองอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันที่คำแรกนะคะนักเรียนที่ ดูวิดีโอคลิปนี้อยู่ก็สามารถชี้ตามในหนังสือได้เลยนะคะ พ่อแม่ แก้ไข ให้ช่วยด้วยกันวันพระจ๊ะจ๋าน่ารักฟักไข่ ไก่ตื่นชื่นใจ ใช้ดีปีก่อนต้อนรับกลับแล้วแก้วน้ำย่ำเท้าเข้าไปไม่ยุ่งกรุงกริงชิงฉับรับน้องร้องเรียกเปียกโชกโป๊กเป๊กอ่าคำทั้งหมดที่ได้มาคอยก็บอกไปแล้วเนาะว่ามาจาก บทที่หนึ่งในเล่มภาษาพาทีเรื่องน้ำใสนั่นเองซึ่งเราสังเกตอะไรได้อีกจากตรงนี้ก็เป็นคำคล้องจองที่เราเรียนมาตั้งแต่ต้นวิดีโอคลิปนี้เลยว่าสระเหมือนกันตัวสะกดเหมือนกันสามารถเป็นคำคล้องจองกันได้นะคะแต่ว่าต้องเป็นคำที่ต่อกันนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านประโยคกันนะคะซึ่งประโยคก็ได้ดึงมาจากบทที่หนึ่งในเล่มภาษาพาทีเรื่องน้ำใสเช่นกันนะคะ แม่ไก่ออกไข่ น้ำใสวิ่งนำหน้าภูผา ภูผาและน้ำใสหัวเราะดังลั่น น้ำใสป้อนน้ำแข็งกดให้ใบโบกใบโบกชูงวงแต่ใบบัวแกว่งหาง ค่ะในอ่านคล่องร้องเล่นนะคะในอธิบายเพิ่มเติมความรู้ของบทที่หนึ่งน้ำใสเนี่ยได้มีชื่อเรื่องนั่นก็คือเย็นเย็นนั่นเองอ่ะเดี๋ยวนักเรียนที่ดูวิดีโอคลิปนี้อยู่ก็สามารถอ่านตามครูออยได้เลยนะคะ โป๊กเป๊กกรุงกริงกรุงกริงน้ำแข็งอร่อยจริงขอกินอีกหน่อยลูกช้างชอบกินน้ำแข็งกดราดน้ำแดงสีสดชื่นใจไม่น้อยขออีกขออีกช้างชอบเย็นเย็นกรอบกรอบอร่อยอร่อยอ่ะเดี๋ยวเราจะมาอ่านกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ โป๊กเป๊ก กรุงกริงกรุงกริง น้ำแข็งอร่อยจริง ขอกินอีกหน่อย ลูกช้างชอบกินน้ำแข็งกด ราดน้ำแดงสีสด ชื่นใจไม่น้อย ขออีก ขออีก ช้างชอบ เย็นเย็นกรอบกรอบ อร่อยอร่อย อ่า จากบท อ่านคล่องร้องเล่นเนี่ย ในเรื่องเย็นเย็นเนี่ย เราก็จะเห็นคำที่เป็นคำคล้องจองด้วย คำที่มาจากหนังสือในบทที่หนึ่ง ภาษาพาที เรื่องน้ำใสนั่นเอง ค่ะสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะคะ ก็ได้จบไปแล้วนะคะ ซึ่งจะเป็นเนื้อหาในอธิบายเพิ่มเติมความรู้ในบทที่หนึ่ง เรื่องน้ำใสนั่นเอง ก็จะได้เรียนในการ ในส่วนของหลักภาษาในการฝึกทักษะการอ่านประโยค การอ่านคำ การอ่านคล่องร้องเล่นนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครูออยก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ